วันนี้ค่ะเราจะพาไปรู้จักกับปีเตอร์ เพตติกรูค่ะ ปีเตอร์เขาเกิดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ วันและเดือนเนี่ยไม่ปรากฏแน่ชัดนะคะ และเขาก็ได้เสียชีวิตเมื่ออายุ สามสิบเจ็ด ปี ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่คฤหาสน์มัลฟอยค่ะ ปีเตอร์ได้เข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งในพิธีคัดสรรของหมวกคัดสรรก็ชั่งใจอยู่นานค่ะ ว่ามันควรจะส่งเขาไปอยู่ที่บ้านกริฟฟินดอร์หรือสลิธีริน แต่หลังจากที่คิดไปค่ะ หมวกคัดสรรก็ได้ขานชื่อบ้านกริฟฟินดอร์ออกมา ในขณะที่เขาเนี่ยอยู่ที่ฮอกวอตส์เขาก็ได้เป็นเพื่อนกับเจมส์พอตเตอร์ ซีเรียสแบล็ก และก็ลูปินค่ะ โดยร่างอนิเมใจของปีเตอร์นั่นก็คือหนู ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เขาได้รับฉายาในกลุ่มว่าหางหนอน โดยศาสตราจารย์มักกอนนากัลได้กล่าวถึงปีเตอร์ว่าเขาชื่นชมบูชาแบล็กกับพอตเตอร์มาก ก็ไม่เชิงว่าเขาอยู่ในกลุ่มของพวกนี้หรอก ไม่ฉลาดเท่า ฉันเคยดุว่าเขาบ่อยๆ หลังจากที่เขาจบการศึกษาที่ฮอกวอตส์ ปีเตอร์และก็เพื่อนของเขาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ที่ได้คอยต่อต้านกลุ่มผู้เสพความตาย และลอร์ดโวลเดอมอร์